สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะวันนี้มาอยู่กับพี่แก้วนะคะพี่แก้วนะคะสอนอะไรสอนวิชาเคมีพื้นฐานแล้วก็ชีวะพื้นฐานนะคะถามว่าเฮ้ยเอาไปทำอะไรนะคะเคมีพื้นฐานและชีวะพื้นฐานมันเป็นพื้นฐานในส่วนของวิทยาศาสตร์นะคะจะใช้สำหรับสอบเข้าโรงเรียนชั้นนำทั่วประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเตรียมวิศวะเตรียมอุดมหรือโรงเรียนอื่นๆนะคะอ่ะทีนี้เรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะคะน้อง เนื้อหาของเราวันนี้เรียนอะไรคะเราเรียนเรื่องเคมีพื้นฐานในเคมีเนี่ยเรื่องแรกที่น้องจะต้องรู้ก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงมีทั้งหมดสองแบบครับน้องการเปลี่ยนแปลงนะครับอีกรอบมีทั้งหมดสองแบบนะครับ สองแบบนี้มีอะไรบ้างแบบที่หนึ่งเราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพคืออะไรคือสิ่งที่ไม่มีสารใหม่เกิดขึ้นเปลี่ยนและยังได้เหมือนเดิม องค์ประกอบภายในมันได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันคือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีสารใหม่ถามว่าอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นสมมุติวันนี้น้องตื่นขึ้นมาค่ะตอนเช้า ตื่นขึ้นมาชงโอวัลตินค่ะตอนเช้าน้องจะพบว่าเฮ้ยน้ำมันเดือดจ้ะพี่จ๋าน้ำมันเดือด น้ำเดือดนั่นแหละน้องเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพโอเคไหมน้ำเดือดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเพราะอะไรตอนเป็นน้ำคือน้ำตอนกลายเป็นไอก็ยังเป็นน้ำเพราะฉะนั้นมันคือการเปลี่ยนสถานะแบบหนึ่ง น้ำเดิมแต่แค่เปลี่ยนสถานะเพราะฉะนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ต่อไป มีกายภาพแบบที่สองคืออะไรครับ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีถูกต้องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะมีอะไรบ้างการเปลี่ยนแปลงทางเคมีแน่นอนครับมันเป็นยังไงครับมันต้องตรงข้ามกัน ตรงข้ามกันไงฮะมันมีสารใหม่เกิดขึ้นครับน้อง เพราะฉะนั้นการที่สารมันจะมีสารใหม่เกิดขึ้นได้องค์ประกอบข้างในมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมไม่อย่างนั้นมันจะมีสารใหม่เกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหมครับวิธีสังเกตง่ายๆมากเลยอะไรเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีครับ นี่เลยฮะ วิธีสังเกตนะครับเราจะมาท่องกันว่าเคมีร้อนแรงสีแสงควันไฟมันคืออะไรครับอะไรที่เกิดสารใหม่ปฏิกิริยาต้องรุนแรงครับมันถึงเรียกว่าปฏิกิริยาเคมีหรือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีใช่ปะ เคมีร้อนแรงสีแสงควันไฟ เห็นไหมครับการเผาไหม้การเกิดไฟ เผาปุ๊บสารหายปั๊บหายไปไหนหายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หายไปเลยสุดท้ายเหลือขี้เถ้าหายเลยเพราะฉะนั้นวิธีสังเกตง่ายๆว่าอะไรเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีให้น้องท่องง่ายๆครับเคมีร้อนแรงสีแสงควันไฟโอเคปะครับเคมีร้อนแรงสีแสงควันไฟเคมีร้อนแรงสีแสงควันไฟ อ่าเห็นไหม อย่างนี้เคมีร้อนแรงสีแสงควันไฟ อ่ะพอเรารู้เนื้อหาตรงนี้แล้วเราไปลุยโจทย์เลยฮะ โจทย์หน้านี้มันจะอยู่ในหน้าสิบสี่นะครับ โจทย์ถามว่าให้ระบุว่า สารหรือการเปลี่ยนแปลงต่อไปเนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรให้เหตุผลด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกายภาพคืออะไรครับไม่มีสารใหม่เกิดขึ้นถ้าเป็นเคมีคืออะไรครับมีสารใหม่เกิดขึ้นอ่ะโจทย์บอกว่าเฮ้ยถ้าเราใส่โลหะลิเธียมลงในน้ำ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางอะไรจุดจุดจุดเพราะอะไร อ่ะ น้องครับ เราเอาโลหะใส่ลงไปในน้ำโลหะทุกคนจะนึกถึงเหล็กแล้วกันเหล็กใส่น้ำมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมครับไม่เกิดครับเพราะว่าอะไรครับเพราะเหล็ก นะครับมันเป็นโลหะธรรมดาแต่อันเนี้ยโจทย์มันสั่งชัดโจทย์มันบอกว่าเอาลิเธียมลิเธียมข้อควรรู้คือโลหะหมู่หนึ่งคือลิเธียมเอาลิเธียมใส่ลงไปในน้ำมันจะเกิดอะไรขึ้นครับให้น้องดูด้วยตาตัวเองนะครับพี่จะทำให้ดูนะครับว่าเราใส่ลิเธียมลงไปในน้ำมันจะเกิดอะไรขึ้น ปึ้ง วาร์ปมาที่แลบทิปของเรา นี่คือน้ำพี่จะใส่ลิเธียมลงไปให้น้องดูนะครับลิเธียมสัญลักษณ์ของธาตุคือ แอล ไอ ดูนะลิเธียมสัญลักษณ์ของธาตุคือ แอล ไอ พี่ใส่ลงไปจับตามองดีๆนะครับปึ้ง เป็นไงครับ มันเกิดประกายไฟเกิดขึ้นนะครับมันเกิดประกายไฟเกิดขึ้นซึ่งเมื่อกี้นี้น้องก็ได้ท่องมาว่าเคมีร้อนแรงสีแสงควันไฟถ้าพี่ใส่เยอะๆเกิดอะไรขึ้นครับ ใส่ไปเลยครับเยอะๆนะครับก็จะมีไฟเกิดขึ้นเห็นไหมครับ อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ คือการเปลี่ยนแปลงทางอะไรครับการเปลี่ยนแปลงทาง ทาง เคมีถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นนะครับกลับมาดูที่หน้าของเรานี่คือการเปลี่ยนแปลงทาง เคมีครับ เพราะอะไรครับเพราะ เกิดสารใหม่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นดูอีกรอบครับ ใส่โซเดียมลงไปนะคะ ใส่ลิเธียมลงไปนะครับ ใส่ลิเธียม ใส่โซเดียมได้หมดเลยนะครับ ลิเธียมโซเดียมเป็นโลหะหมู่หนึ่งนะครับ เป็นโลหะหมู่หนึ่งนะครับ ที่น้องต้องแบบจำมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใส่ลิเธียมใส่โซเดียมลงไปในน้ำเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีครับ เพราะว่าเกิดสารใหม่นะครับ